มีตรงนี้ด้วย นี่ลูก มีตรงนี้
ไม่ใช่ ให้มันว่าบท
เออ บทอะไร
บทที่ 2
อือฮึ
อา มี นา นา มี งู
โอ้ Good.
นา มี ปู
อือฮึ
นา
อ๋อ
กา
อือฮึ
ดู ปู
ว้าว
งู ดู ปู
อือฮึ มอม้ากับสระอะไร
อา โนอานา
มอ มอ มออะไรนะ
โมอามา
เออ
มานี
อือฮึ
มา
อือฮึ
มา นา อา
เอ้า ทำไมเก่งจังล่ะ ขอบคุณครับครูหมูเลยเร็ว
ขอบคุณครับ